แม่ให้กำลังใจแม่อยู่นี่แม่อยู่ด้วย
แม่ให้กำลังใจเพราะว่าแม่ผ่านไปแล้วไง
แม่ผ่านมาแล้วลูก แม่ลงสนามไปก่อนแล้วลูก
ที่ยืนนิ่งก็เพราะสิ่งนี้แหละเมื่อกี้
วันที่แม่ต้องขายกระทะคนเดียวแม่ก็สู้มาแล้ว
เออแม่เป็นตัวแทนหมู่บ้านมาแล้ว
มา
ครับมา
ครับพร้อมครับ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ยังไม่ได้ถาม
รับน้องสนั่นน้ำตา
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับพอมันเกิดขึ้นแล้วมันได้เคลียร์ใจกันไหมในวันนี้
คือ ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดู ถือว่าจะเป็นบทเรียนของพวกเราทุกๆคนในภายภาคหน้าต่อไปเลยครับว่าเราอาจจะเข้าใจว่าโอเคในสังคมยุคนี้อะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้อะไรเงี้ยครับพวกเราทุกคนจะกลับไปนั่งคิดกันใหม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับก็ พวกเราอยากเล่นกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเข้าใจในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปว่าบางอย่างมันอาจจะ ไม่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็จริงๆพี่ๆทั้งสองคนเขาน่ารักกับผมมากๆเลยนะแล้วเขาก็รักผมเขาเลยแกล้งผมอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะด้วย วิธีการหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้หลายๆคนที่เข้ามาดูเขารู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ เราขอโทษพร้อมๆกันเลยกันครับขอโทษครับ
ตอนนั้นตกใจไหมคะที่เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยในคลิปขึ้นมา
คือ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีดีกว่าครับหลังจากที่มันเริ่มออกมาในทิศทางลบอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในตอนที่เรารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรายังรู้สึกดีนะเราก็รู้สึกโอเคมากๆที่คือเรามั่นใจมากว่าถ้าไม่รักไม่แกล้งชัวร์ๆใช่ครับไม่รักไม่แกล้งอย่างแน่นอนแล้วก็แฟนๆเดอะสตาร์หลายๆคนเขาก็บอกว่าปกติแล้วเราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ เราก็อยากจะเล่นแบบนี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันอาจจะดูจากภาพหรืออะไรมันอาจจะดูผมขี้แงด้วยครับทุกคนใช่ครับ
ไม่
ไม่
แต่ตั้มแบบ
ตอนนี้
หนักสุด
คือผมอะต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นคน ขี้แกล้งชอบแกล้งตั้งแต่เด็กๆเอาง่ายๆก็คือโตมากับสังคมที่เป็นแบบนี้ที่แคบพอพูดง่ายๆที่แคบพอสมควร เราก็จะอยู่กับเพื่อนที่มันเป็นแก๊งที่แกล้งกันอะไรกันหยอกกัน มันอาจจะไม่เคยมีเหตุการณ์หรือว่าบทเรียนอะไรที่ทำให้เราได้มองอีกมุมหนึ่งซึ่งตอนที่ผมลงคลิปไป อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณและเข้าใจมากๆเลยอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคย ได้สัมผัสมุมนี้เราอาจจะคิดว่าเรารักน้องในการลงคลิปครั้งนั้นเราต่างคุยกันว่า คลิปเนี้ย ผมมองเห็นอีกมุมหนึ่งของน้องว่า น้องเป็นคนน่ารักแคร์ใส่ใจคุณครูแล้วแบบ รัก รู้สึกมวล
อยากขอโทษอยากขอโทษครูอยาก
อยากอะไรอย่างเงี้ยเรามองถึงความน่ารักตรงนี้ แล้วก็ไอ้เรื่องที่จะโดนด่าถามว่ามีคิดไว้ไหมมีนึกไว้เต็มที่ก็ อีตั้มอีเลวอีชั่วอะไรอะไรเป็นตามเรื่องที่คิดไว้ประมาณแค่นี้ อาจจะลืมคิดไปถึงว่าเด็กๆเยาวชนมาดู หรืออาจจะลืมคิดไปว่า ความรู้สึกของน้องจริง ๆ เป็นยังไง พอเกิดเรื่องผมก็มีการโทรคุยหาน้อง ที่น่าตกใจคือน้องเป็นห่วงผมมากๆที่อันนี้คือความน่ารักของน้องนะครับเขาจะเป็นห่วงว่า พี่ผมไม่อยาก ผมกลัวพี่จะรับไม่ไหวกับการโดนว่าโดนอะไรหรือเปล่าน้องก็แสดงความเป็นห่วงมา แล้วก็ น้องก็พูดว่า พี่ต้องเหมือนเดิมกับผมนะ ต้องแกล้งผมเหมือนเดิมนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมโอเคพี่ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึก ในเรื่องร้ายมีเรื่องดี ผมได้เจอน้องชายที่จริงใจหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ได้เจอบทเรียนอะไรอีกหนึ่งบทที่ชีวิตเราโตมา 20 กว่าปีไม่เคยได้สัมผัสมุมมองนี้ไม่ได้คิดถึงความรัก ที่เขารักคริสไม่ได้คิดถึงวงกว้างถ้าเด็กๆเข้ามาดู บทเรียนนี้เนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญมาก แล้วก็ สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวครับ ผมจะปรับปรุงตัวในเรื่องของการ
เราจะคิดให้มากกันกว่านี้
แกล้ง ใช่
เราจะคิดกันให้มากกว่านี้
ให้ผมเปลี่ยนวันนี้ผมพูดไม่ได้ว่าตั้มจะเลิกแกล้งคนไปเลยหรือเปล่า มันอยู่กับผมมา 20 กว่าปีอะ ผมจะค่อยๆปรับให้มันดีขึ้น นะครับผมแล้วก็ จะคิดให้มันรอบคอบกว่านี้ว่าจะแกล้งใครจะอำใครมันควรจะอยู่ในกรอบแบบไหน เพื่อให้ คนส่วนใหญ่เขาดูแล้วเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้สามคนก็คือรักกันมาก
โอ้ยสุดๆเลยอ่ะคือผม
สุดๆครับ
คือสำหรับตัวผมนะครับผมกับคริสเนี่ยสนิทกันมาก่อนหน้าที่จะคริสจะได้มาเจอคนอื่นทุกคนเพราะว่าเราก็ทำ Golden Song มาด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรผมก็เป็น
คนที่สอง
commentator อะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่คริสเนี่ยคือต้องบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมาจากผมนะคือ ผมเนี่ยเป็นคนที่คริสเนี่ยส่งมาปรึกษาว่าพี่กันแบบเนี่ยผมแบบเครียดมากทำให้คุณแหม่มเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ย มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากเอามุมเนี้ยแบบว่าเฮ้ยส่งไปแบบแกล้งน้องมาดีกว่าว่ะรับน้องใหม่อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า
อ่าอ่าครับ
เฮ้ยครูเขาเป็นคนแบบซีเรียสนะอะไรก็เลยส่งไปในกลุ่มของตั้มกับโดมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว ต้องขอโทษทุกคนครับขอโทษทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้แบบว่า
จริงๆครับ
มาอยู่ในเรื่องของพวกเราด้วยนะครับผมพี่นุ้ยพี่หนึ่งแพรวาทุกคนครูแหม่มนะครับซึ่งจริงๆแล้วทุกคนแบบ
ครูแหม่ม ครูแหม่ม
เป็นแค่ สิ่งที่เราแบบว่าเฮ้ยอยากจะให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่าผลต่างๆมันจะออกมา ขนาดนี้นะครับไม่ได้หวังว่าผลลัพธ์จะออกมาขนาดนี้เลยจริงๆซึ่งผมก็ถ้าเกิดว่ารู้จะเป็นอย่างเงี้ยผมก็คงจะไม่ได้แกล้งน้องแต่แรกนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ตั้มบอกครับว่าทุกอย่างก็จะเป็นบทเรียนของเราที่ทำให้เราได้รู้ว่าเราได้ ผ่านมันมาแล้วนะแล้วก็คงไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ขอโทษน้องน้องชายด้วย
พี่สบายมากเลยครับ
น้องชายด้วย
แต่อยากจะบอกทุกๆคนว่าอย่างหนึ่งที่ในเรื่องร้ายมีเรื่องดีมากๆจริงๆก็คือ มันเป็นละครเวทีเรื่องแรกของคริสเลยอะครับแล้วการที่มาทำตรงเนี้ยมันต้องอาศัยความเชื่อใจกันในระดับ 100% เลยอะครับอย่างน้อยการเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันทำให้ พวกเราเชื่อใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ทำงานกันได้อย่างเต็มที่สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมจะบอกว่าผมดีใจนะผมดีใจแล้วผมมีความสุขมากที่ได้เจอกับพวกพี่เขาทุกคนเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดจะเป็นบทเรียนแก่พวกเราทุกๆคนเลยครับผม
ขอโทษด้วยครับขอโทษครับ
รักมากเปลี่ยนแฮชแท็กเป็นรักกันมาก
#save กัน
ครับ
เอากอดกันหน่อยสิกอดกันหน่อย
อ่ะก่อนหน่อยก่อนหน่อย
ก็
เออรักอยู่แล้วรักอยู่แล้วกอดกันทุกวันเลย
กอดกันทุกวันอยู่แล้ว กอดกันทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม
ตั้มร้องไห้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้
เอาเหงื่อแตกครับผม
เหงื่ออ๋อตกใจคิดว่าร้องไห้
ไม่เคยสัมภาษณ์อะไรแล้วรู้สึกร้อนและอุขนาดนี้
พี่ก็ร้อนเหมือนกันพี่สัมภาษณ์พี่ร้อนสำหรับตั้มเวลาอ่านคอมเมนต์ด้านลบมันไม่ down ลงไหมไม่ดิ่งเหรอ
ของผมเลือกได้ครับคือของผมต้องบอกว่าเรื่องนี้คือโชคดีโดยส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์ถึงแบบว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอไม่ค่อยมีหยาบคายที่เอาไปปรับปรุงไม่ได้อะผมจะค่อนข้างเปิดรับกับคำคอมเมนต์ที่ผมสามารถเอาไปเป็นบทเรียนได้เขาจะไม่มีเข้ามาด่าแบบไอ้นู่นไอ้นี่แบบไม่มีเหตุผลทุกคนล้วนมีเหตุผลมาให้ผมอันนี้ผมเลยอ่านแล้วผมรับได้แล้วก็มีความเข้าใจถึงว่าทำไมเขาถึงคอมเมนต์แบบนี้ รู้สึกขอบคุณมากกว่าอีกด้วยที่ทำให้ผมแบบโตขึ้นแล้วก็ได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่ เราไม่เคยไปยืนอยู่ณจุดนั้น ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่คุ้มค่ามากๆเหมือนกันคุ้มในที่นี้คือ คุ้มที่เราจะได้คิดมากกว่านี้คุ้มที่เราจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ใน สังคมให้ มันถูกต้องถูกตำแหน่งมากกว่านี้แล้วก็คุ้มที่ได้น้องชายคนนี้มาแบบว่าเราเหมือนพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเราได้พูดคุยกันเยอะขึ้นแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ มันทุกข์ด้วยกันอ่ะ ผมก็รู้สึกว่า ในเรื่องร้ายมันมีเรื่องดีอยู่
จากนี้ไปเราจะทำคลิปเราจะต้องยังไงบ้างมันจะมีความกังวลมากแค่ไหนมากกว่าเดิมไหม
ผมเห็นมันก็ยังเล่นตลกเหมือนเดิมหรอกครับ
อ้าว
ใช่ใช่คือคนบอกว่าจะเลิกเลยไหมนิสัยนี้ผมบอกว่าถ้าผมพูดบอกว่าผมจะเลิกเลยครับ ผมอาจจะโกหกนิดนึงเพราะผมอยู่กับมัน
อาจจะไม่อาจจะครับคุณโกหกครับ
เพราะผมมาอยู่กับแบบนี้มา28 ปีผมเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมคงพลิกเลยไม่ได้แต่ผมสัญญาว่าจะค่อยๆปรับตัว แล้วก็จะคิดให้มันมากขึ้นขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นครูให้ผม
นอกจากแบบว่าเล่นละครเวทีกันถ้าเรื่องส่วนตัวคุยกันเยอะมากขึ้นไหม
โอ้โหช่วงนี้คุยกันทุกวัน
โอ้โห ทุกวัน
ทุกวันครับ
ทุกวันครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกอย่างจริงๆที่เกิดขึ้นที่ทำให้พวกเราได้สนิทกันมากขึ้นมากกว่าเดิมมากๆเลยอะครับผมใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับขอบัคุณมากครับ
บ ครับรักสุดๆเลยฮะ